ครับกราบสวัสดีครับผมช่างยิว N.F Audio Thailand นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมมีชุดเครื่องเสียงมารีวิวนะครับชุด2x2นะครับเบส18 นิ้วนะครับชุดนี้เป็นชุดโปรนะครับผมจัดโปรให้ในช่วงเข้าพรรษานะครับก็คือ ในชุดนี้เนาะชุดนี้ผมจะจัดให้ในช่วงเข้าพรรษาแค่นั้นเนาะหลังจากออกพรรษาจะเบิดโปรนะครับสำหรับชุดนี้ เบส18 นิ้วนะครับเบส18 นิ้วนำมาเบิ่งนะครับในชุดนี้ได้อีหยังแน่นะครับเดี๋ยวราคาผมถิ่มไว้ช่วงท้ายเนาะ
Okay.
ชุดนี้จะมี power amp นะครับ MT 3008นะครับของ Microtech นะครับเครื่องหนึงแล้วก็มี C Channel นะครับมี C Channel สามารถปรับ EQ นะครับปรับเสียงรายละเอียดเสียงได้เพิ่มอีกนะครับก็มีการ EQ ให้นะครับก็มีบลูทูธเสียบแฟลชได้นะครับ ฟังก์ชันก็ครบนะครับแต่ mix ตัวนี้จะเป็นยังเป็น Echo อยู่นะครับท่านใดอยากอัพ mix ที่เป็นเอฟเฟกนะครับจะบวกแค่500นะครับบวก500แล้วก็สายสัญญาณนะครับสายสัญญาณเส้นหนึ่งนะครับ สายสัญญาณเส้นหนึ่ง แล้วก็ สายลำโพงนะครับมาเบิ่งสายลำโพง สายลำโพงผมจะให้เป็นอย่างดีนะครับเป็นให้ สาย PA นะครับ สายลำโพงอย่างดีนะครับ2 2x1.5 เป็นสายลำโพงเครื่องเสียงกลางแจ้งโดยเฉพาะนะครับกา หัว speakon นะครับพร้อมสายลำโพง5 เมตรครับ2เส้นนะครับท่านใดอยากอัพเพิ่มก็เมตรละ20 บาทนะครับกาแล้วก็สายพ่วงครับทางหลัง2สายนะครับ สายพ่วงนำมาเบิ่งสเปคตู้ครับ สเปคตู้มือนี่ก็จะเป็นตู้เบสสิงเทอร์โบนะครับสิงเทอร์โบ70ของเป็นของค่าย N.F Audio Thailand นะครับก็ไม้อัด 20 มิลนะครับตู้เบสสำหรับตู้เบสไม้อัด 20 มิลอันนี้ท่านใดอยากขอบเหล็กก็สามารถแจ้งเพิ่มได้นะครับอันนี้ยังบ่ขอบเหล็กนะครับก็งานสีนะครับงานสีมาเบิ่ง เป็นสี epoxy นะครับสี epoxy ตะแกรงก็เป็นตะแกรงห้างผึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัวใหม่นะครับของ NF นะครับโลโก้จะเป็นสีส้มแล้วนะครับกาตู้กลางจะเป็น ดอกเบสนะครับดอกเบส18 นิ้วจะเป็นยังเป็นโค้งปรับอยู่นะครับจะเป็นรหัส 4808 นะครับท่านใดอยากอัพจะเป็น 4807 ดอกถ้ำโค้งรอกับแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้นะครับตัวนี้ยังเป็น ดอกโค้งปรับนะครับ 4808 ของโอบอ้อมนะครับกาดอกกลาง จะ12 นิ้วนะครับของโอบอ้อม ดอกเสียงแหลมกา801โอบอ้อมเพื่อกันนะครับกา มาเบิ้งข้างหลังนะครับ อ้อมมาเบิ้งข้างหลัง อันนี้หูยกเล็กนะครับหูยกเล็กเป็นหูยกเล็กให้เลยนะครับกาสเปคข้างหลังนะครับเพจ หลังนะครับ แล้วก็ซ้ายพ่วงนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสเปคตู้ลำโพง สีผมเป็นสี epoxy นะครับเป็นสี เม็ดแข็งนะครับบ่เป็นสีธรรมดานะครับจะเป็นสีเม็ดแข็งครับแห้งแห้งแข็งแข็งนะครับจะบีบบ่ค่อยเข้านะครับก็ กันฝนได้ดีกว่านะครับกันฝนกันน้ำได้ดีนะครับ กาเดี๋ยวบัดนี้ผม จะพาลองฟังเสียงครับ ก่อนสิฟังเสียงเนาะเดี๋ยวผมมาอธิบายการต่อสายก่อนการใช้งานก่อนนะครับกา อันนี้นะครับ สายลำโพงเดี๋ยวนี้อันนี้จะเป็นของกลางนะครับ กลางผมจะเล่น channel B นะครับ channel B channel B กลาง เบสผมจะเล่น channel A นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านใดอยากเล่น channel ใดก็ได้นะครับ อันนี้คือผมเปรียบเทียบให้นะครับ ก็คือกลางผมจะเล่น channel B เบสผมจะเล่น channel A แล้วข้างหลังนะครับ จะมีปุ่มกด Stereo Bridge แล้วก็ Parallel นะครับ ผมจะเอาไว้สเตอริโอนะครับสเตอริโอ แล้วก็ power ตัวนี้สามารถกดแยก sub ได้นะครับ สามารถกดแยก sub ได้ ถ้าเฮากรณีที่เฮายังบ่มีคอร์ดเนาะก็คือกรณีนี้ผมจะใส่เป็น mix เลยเฮาก็มากด on นะครับ กด on ตัวนี้ แล้ว กลางผมเล่นchannel B เนาะครับ channel B ก็คือผมจะกดมาไว้ low cut นะครับ กดมาไว้ low cut มันจะมี 3 ปุ่มนะครับ ถ้ากดไว้นี่จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็อันนี้จะ off จะปิดนะครับ แต่ว่าผมต้องการบ่ให้เบสออกตู้กลางหลายนะครับ ก็คือผมจะ low cut ไว้นะครับ เบสกลางจะบ่ค่อยออกนะครับ กแล้วก็ข้างนี้ครับข้างนี้ผมเล่นเป็นเบสเล่นเบสผมจะกดมาไว้ตรงกลางครับ จะกดมาซับวูฟเฟอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นเสียงเบส อันนี้ก็จะเป็นตัดความถี่ตัดความถี่แล้วแต่ความถี่เข้ามาที่เท่าใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วผมจะมาตัดให้ฟังฟังเสียงเบิ่งนะครับ แล้วก็มานี่นะครับก็ เขาก็สามารถเปิดแล้วก็เอาสามารถเอาโทรศัพท์เขาเชื่อมบลูทูธได้นะครับ ก็กดเข้ามาโหมดนะครับ มันจะกระพริบ เอาเชื่อมแล้วมันจะเช่ากระพริบนะครับ เดี๋ยวก็มาลองฟังเสียงกันเลยครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตนะครับซาวของซอสร้างมิวสิกนะครับ ผมเปิด test ในเทื่อนี้เนาะ
ฉันเธอรักฉันจนหมดใจ ให้ตายสักกิบซี่ เธอพูดคุณก็ว่าวันข้างหน้าเธอจะไม่รักใครอีกเลย และแล้วความรักของเรามันก็เป็นไปไม่ได้ เธอมีครอบครัวแล้ว หรือว่าเธอนั้นมีผัวไปแล้ว แม่ค้า สร้างจักแปดล่างแน่ ยามห่างไกลลับตา สัญญา ก็เสื่อมความหมายตัวเปลแทรกซึมโดยง่าย สุดท้ายรักเราขาดกัน ทุกวันสองเราแยกทาง ทุกวันสองเราแยกทาง เอาเต้ อยู่ไกลเขาไกลก็ลืมขอยืมคำพูดที่มารำพันเพราะว่าความรักสองเราในปัจจุบัน นั่นคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่างตา สัญญาวาจานั้นแค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักฐานอีกาเมื่อไกลห่างกันใจคนเปลี่ยนตามเวลาละลายแล้วคำสัญญาเหมือนดังน้ำแข็ง หล่นไป ตอนเราไก่ด้วยความจริงใจไม่มันกันต่อตอนเราไก่ด้วยความจริงใจไม่มันกันต่อคือกันน้อไปเห็นหยอกมาซ้อนไอแต่นางบัดสีห่างละคือห่างไกลกันความสัมพันธ์เราไปหยาบทางยายค่อยๆคลายเพราะเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินขับเคลื่อนเรื่องการสื่อสารพออายุห่างก็มีคนเสียบเร็วพัน ออกกำแพงกันกีดกันให้เราแยกทางแยกทางเพราะความห่างเหินเส้นทางเดินนับวันที่จะลาลางก่อนข้าลมปากความรักเหมือนไอหมอกจางมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ใช่ไหม กลางดาว เคยขอฝ่าเอาคำสัญญาของไอมาสู่เคยขอฝ่าเอาคำสัญญาของไอมาสู่นางอดสู้ถึงนางกับลูกก็เสือเลยบ่ใส่ใจ ลืมเลยใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนไกลเอาใจ ในดวงแดง เป็นแผลแสในใจอายเป็นแผลแสในใจอายหมดความหมายจบแล้วทุกสิ่งผู้หมดทิ้งว่ากับเขาเรียบร้อยลมปล่อยดาเจ้าของคิดมาจองเขาแล้วต้องได้ผูกเหนื่อยและแค่ไปแค่หาวรักเราเอวังความหวังลม รักเราเอวังความหวัง ลม ขอเสียงคนหลงรักเมียเขาได้แล้ว
ครับสำหรับชุดนี้ก็ได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ พิจารณาเอานะครับ <laughs> พิจารณาเอาอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เสียงงัวเสียงควายนะครับ เนื่องจากอยู่ทุ่งนานะครับ ผม อยู่ทุ่งนาเลี้ยงงัวอยู่ครับ มันก็เลยฮ้อง <laughs> ส่วนเรื่องเสียงก็ได้ฟังกันแล้วนะครับก็พิจารณาเอานะครับเรื่องเสียงชุดนี้ผมจัดอยู่ในราคา19,800 บาทนะครับ19,800 บาท เฉพาะช่วงเข้าพรรษาปีนี้นะครับ ปี65นี้นะครับ หลังจากออกพรรษาไปก็คือผมจะปรับเปลี่ยนเรื่องราคา ขึ้นนะครับสำหรับช่วงนี้ผมจัดโปรให้นะครับ จัดโปรโมชั่นให้แน่นๆอิ่มๆนะครับ ช่วงนี้ก็
Okay.
อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ช่อง N.F Audio Thailand นะครับ ท่านใดมีข้อเสนอก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับกาเบอร์โทรศัพท์ครับ 0934364183ทักเฟซก็ได้นะครับ ช่าง UNF นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็สามารถขึ้นเลยนะครับ ช่าง UNF นะครับก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงหน้าเข้าพรรษาอยู่นะครับสำหรับท่านใด อยากซื้อไปไว้นะครับ ไป เปิด กับครอบครัวนะครับสังสรรค์ชุดนี้อ่ะเหมาะนะครับกาท่านใดอยากได้ไมค์ลอยไมค์สายกะ แจ้งมาได้นะครับ อยากได้อีหยังเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งมาได้ ชุดนี้สามารถเพิ่มเป็น4คูณ4ได้นะครับ ได้อิ่มๆเลยครับเบส18 นิ้วนะครับเบส18 นิ้วนะครับ ท่านใดอยากอัพก็ โทรมาแจ้งรายละเอียดนะครับกาอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังแรงใจให้ N.F Audio Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ลงหางามงอนเพิ่งรู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวคืออยากอ่อนตัวคือสิบ่ทัน สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยราวันหัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่นเมื่อจำจัน
Or will you fucking fight back?